สวัสดีทุกๆคนนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's ภาค 3 นะครับผม คืนที่ 5 อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากคราวที่แล้วผมตายเพราะผมเมินผี ลืมผีแหละ
What the fuck?
ลืมอีกตัวที่มันอยู่กล้อง8 9 10เราไม่ก็เสือกโดดลงมาอย่างเร็วเลยนะ แล้วมาโดดมาเร็วมาก
Hello, hello. This is just a reminder of company policy concerning the safe room.
มันไป spawn อยู่กล้องไหนวะ
The safe room is reserved for equipment and or other property not being currently used and as a backup safety location for employees only.
โอเค เราจะอัญเชิญมันมาที่นี่ แม่งไปอย่างไว เลย ดุมาก
This is not a break room. It should not be considered a place for employees to hide and or congregate.
แถมอะไรตอนนี้อะไรเราจำกัดมาก ด้วย ดุจริงคืนนี้ดุ จริง
And under no circumstance should a customer ever
อาจจะต้องเล่นไม่จบแหละ
taken into this room and out of the main show area.
ผมมีวิธี ทำให้เล่นจบได้ มีอยู่แล้ว
Management has also been made aware that the Spring Bonnie animatronic has been noticeably moved and would like to remind employees that this costume is not safe to wear under any circumstance.
<laughs> รู้ๆอยู่ว่ามันคืออะไร มันน่าจะพอ อยู่สัก2-3วิ ให้เรามีเวลา เหลือเฟืออยู่
Thank you, and remember to smile.
มั้งนะ
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
แต่ถ้ามันโผล่หัวมานี่ก็ แคมหนึ่งนี่แหละหนทางออก โผล่หัวมาโคตรบ่อยเลย ผมว่านะ แต่แบบมันแบบ error มันแหมเวนเอ้ย แม่งมาโผล่หัวในเวลานี้วะ เอ้ย error โอ้ยปวดหัว ปวดกระบาล แม่งตัวเดียว เสียวทั้งเกม
Hello, motherfucker.
นานี้ เห็นอะไรวิ่งวิ่ง ผมว่าผมเห็นอะไรวิ่งวิ่ง ใช่แน่ๆ แมงแน่ๆ เห็นอะไรวิ่งวิ่ง มึงแน่ๆใช่ไหม มึงโผล่หัวมาซะดีกว่านะไอ้เวนเอ้ย อีกแล้วเหรอเนี่ย เอ้ย ยอมแพ้ ยอมแล้ว กูยอมแล้วท้อใจเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แม่งโดนหลอกตัวเดียววิ่งแจ้นมานี่เลย เฮ้ย โอ้ย โคตรท้อเลย หลอกกูเร็วสิโว้ย โอ้ยถอดใจแล้ว เฮ้ย แน่
Surprise, motherfucker.
อะไรวะ แม่งโผล่หัวอยู่นี่เลย โผล่หัวอยู่นี่ได้ไงอ่ะ